อำนาจผูกจิตพิชิตใจของคนที่เกิดในวันศุกร์มีมากที่สุดจันทร์นาเจวันคือโดยพื้นฐานทุนเดิมคนวันศุกร์นั้นนะเป็นคนที่เกิดมาพร้อมพลังมหาเสน่ห์มากที่สุดอยู่แล้วคือเวลาที่ไปปรากฏตัวที่ไหนนะคนวันศุกร์จะเป็นที่โดดเด่นคือมันจะมีสายตาที่จับจ้องมองเราเราลองทดสอบกันได้นะสมมตินะเราเดินไปใน สถานที่ที่มีคนมากๆเราลองเดินแบบก้มหน้าก้มตาก็ได้เหมือนเราไม่ได้สนใจใครทังนองเนี้ยแล้วพอถึงจุดที่มีคนมากๆเราเดินก้มหน้าก้มตา,มตาสักพักหนึ่งเราลองเงยหน้าขึ้นมาแล้วเราอมองซ้ายมองขวาเนะี่ยจะมีคนที่มองเราอยู่ก่อนแล้วอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนมันสุกเนะี่ยมากที่สุดใน,นเวลาเจ็ดวันแล้วก็เป็นสิ่งพิเศษที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้กับทุกคนมันคือพลังมหาสเสน่ห์ ที่ติดตัวเรามาแต่อ่อนแต่ออกจะว่าเป็นวาสนาจะว่าเป็นบุญเก่ากันแล้วแต่ก็เป็นศพนี่นะโดยกิริยาวาจามันมีความผสมผสานนะระหว่างอ่อนช้อยเย้ายวนเฮฮาสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นสายสวยสาย,นะสายหล่อนะสายฮาสายเข้มมันอยู่ในคนคนเดียวกันหมดอ่ะมันน้จึงการเป็นคนที่ดูเหมือนเป็นสูตรสําเร็จเป็น ไอดอลทางด้านของการมีเสน่ห์โดยตรงคือมีเอฟซีเอะทำไมเป็นอย่างนั้นวะเพราะความสุขนั้นนะสมองความคิดเนี่ยเต็มไปได้วยความสุขความเฮฮาความสำราญเบิกบานบางทีน่าชื่นออกตมนะเออคือแม้แตัวเองมีความทุกข์อะไรใช่ไหมแต่ว่าชอบยิ้มแย้มแจ่มใสให้คนอื่นเขามีความสุขอะจึงเป็นขวัญใจของคนหลายๆคนเวลาที่ใครนะมีเรื่องอะไรที่รู้สึกทุกข์ใจนะมาปรึกษาความสุขได้ ปรึกษาไปปรึกษามามาหลงรักคนมันสุขอีกเธอเจอบ่อยเวลาปัญหาตัวเองแก้ไม่ค่อยได้นะแต่ว่าชอบแก้ให้คนอื่นทีนี้คนมันสุขนี่นะถ้าหากว่าเราอ่ะจะวางตัวให้มีเสน่ห์เราอ่ะใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครสนิดหนึ่งเช่นเราคิดลงหน้า่อืมถ้าสมมติว่าเราเข้าไปในที่ที่มีคนมา,มากๆเราต้องการให้คนจดจําอ่ะ เรามีอะไรบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเราคนจะจําเลยคือถึงแม้ว่าเราอะ่ะไม่ได้คิดอันนี้นะเสียงหัวเราะของเราเสียงอันแหบพร่าเสียงอันมีสำเนียงอันมีเสน่ห์ของเรามันก็เป็นที่จดจําของคนเช่นเดียวกันมันอดไม่ได้หรอกที่คนเนี่ยจะต้องหลงรักของเราทีนี้นะคมนมเปรนศบเนี่ยถ้าหากว่าจะพิจิตใจคนเนี่ย เอาสิ่งที่เป็นพลังของเรานะไปผูกจิตเขาเนี่ยทําแบบนี้นะเอาของที่อาจารย์กปกเสกเตรียไมไว้ให้เพื่อดึงเอาพลังที่จะผูกจิตพิจิรใจคนได้เนี่ยเอาวางไว้ใต้หมอนก่อนที่จะนอนหมอนที่เราหนุนเนี่ยแหละหมอนเรานะหมอนเราเอาวางไว้ใต้หมอนแล้วก็หนุนนอนไปในขณะที่เราหนุนนอนจะหลับไปเนะี่ยเรานึกหน้าของคนที่เราอยากให้คิดถึงนะให้ชัดนะ เราก็นอนหลับไปเลยนึกนาไปชัดนะทีนี้พอตื่นมาอยากจะให้เขาอะคิดถึงเราอีกให้ใช้ของที่พกติดตัวของที่พกติดตัวในตอนกลางวันออมันจึงทำให้ตอนกลางคืนใช่ไหมเขาก็คิดถึงฝันถึงพอกลางวันก็รู้สึกคิดถึงอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุย ยี่บสี่ชั่วโมงเนี่ยนึกถึงแต่เราดังนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าใจมันนึกแล้วอะ่ะตัวมันทนได้ไม่นานหรอก <c oughs> เดี๋ยวก็อยากมาหาอยากพบอยากเจอบางคนบอกอยู่ไกลคนละทวีปเนี่ยก็ไม่ยากก็บินมาได้หาทางดันด้วยเชื่อหรือไม่ว่าถ้าเกิดว่าใจมันอยู่กับเราแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวตัวมันจะหาทางหาเหตุผลหาลูทางหาเวลา หาโอกาสหาทุกสิ่งทุกอย่างทลายข้อจํากัดทลายทุกกาแพงมาพบมาเจอเราจนได้นี่คือการที่เรารู้ศักยภาพของตัวเราและรู้จักใช้ของที่จะไปกระตุน้นให้พลังเราออกมาแล้วก็โน้มน้าวจิตใจโน้มนำจิตใจเขาาให้เข้ามาหาเราแล้วตัวเขาก็ตามมนที่สุดเอาของนี้วางไว้ใต้หมอนเอาของนี้พกไว้ติดตัวในตอนกลางวันจะเป็นพลังพิเศษของคนที่เกิดในวันศุกร์นะ